สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนิศากร ชุมมณี รหัสนักศึกษา 406423010 นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาการพัฒนาชุมชนค่ะ ซึ่งนวัตกรรมที่ดิฉันทำนะคะ ก็คือกระบวนการทำงานผ่านปฏิทินดิจิทัล สู่แอปพลิเคชัน Line ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี และใช่ค่ะ สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือสิ่งที่เมย์ต้องทำเป็นประจำ เมื่อมีการประชุมหรือมีกิจกรรมต่างๆ ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีค่ะ เอ๊ะ เลอะเทอะอีกแล้ว นั่นแหละค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเมเมแค่คนเดียว ทุกคนในสำนักงานโดนเรื่องนี้กันหมดค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่เป็นปัญหาที่ควรแก้ค่ะ หลังจากนั้นจึงได้ทำการศึกษาหาข้อมูล จนได้พบเข้ากับปฏิทิน Google Calendar แต่แค่ปฏิทินมันธรรมดาเกินไปค่ะ เราจะทำให้มันแจ้งเตือนได้ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ลงชื่อเข้าใช้อีเมลปกติได้เลยค่ะ ง่ายๆ easy มาก หลังจากล็อกอินแล้วเลือกแผงเครื่องมือด้านบนนะคะ จะปรากฏหน้าต่างรายการเครื่องมือต่างๆของ Google จากนั้นเลือกไปที่ปฏิทิน Google Calendar ค่ะ หน้าต่างของปฏิทินจะปรากฏขึ้น จากนั้นให้ทำการสร้างปฏิทินใหม่ เลือกเครื่องหมายบวกตามภาพได้เลยค่ะ เพื่อไปยังหน้าเลือกสร้างปฏิทินใหม่ หากต้องการใช้งานปฏิทินที่มีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องสร้างปฏิทินใหม่ค่ะ หน้าต่างนี้จะเป็นการตั้งชื่อปฏิทิน คำอธิบาย เขตเวลา ในส่วนของคำอธิบายนะคะ จะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ หลังจากกำหนดชื่อและคำอธิบายเสร็จสิ้น ทำการกดสร้างปฏิทิน หลังจากสร้างปฏิทินแล้ว ขั้นตอนนี้จะใช้รหัสปฏิทิน เพื่อนำไปใส่อ้างอิงถึงปฏิทินที่ต้องการนำเข้าสู่ระบบ ทำการเลือกปฏิทินที่ได้สร้างไว้ โดยหัวข้อ การใช้งานร่วมกับปฏิทิน จะปรากฏหน้าต่างด้านขวามือ ในหัวข้อการใช้งานร่วมกับปฏิทิน ให้ทำการคัดลอกรหัสปฏิทินเก็บไว้ เพื่อนำไปใช้ในขั้นตอนต่อไปค่ะ การเตรียมโทเค็นให้ทำการค้นหาไปที่เว็บไซต์เบราว์เซอร์นะคะ และทำการพิมพ์ว่า Line Token ที่ช่องค้นหาค่ะ ให้เลือกหัวข้อตามภาพเลยค่ะ หลังจากเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้วจะปรากฏหน้าต่าง Line Token ให้ทำการเลือกไปที่เข้าสู่ระบบ กรอกข้อมูลอีเมลและ password แล้วทำการเข้าสู่ระบบ หรือสามารถเข้าสู่ระบบผ่าน QR Code เพื่อความสะดวกค่ะ หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ในหน้าจะแสดงชื่อไลน์ของตนเอง คลิกที่ชื่อไลน์ของตนเอง ให้เลือกไปที่หัวข้อของฉัน จากนั้นหน้าต่างออกโทเค็นจะปรากฏ หลังจากกดเลือกออกโทเค็นแล้วหน้าต่างนี้จะปรากฏขึ้นมาให้ทำการตั้งชื่อ หลังจากกดออกโทเค็นแล้ว ให้ทำการคัดลอกรหัสโทเค็นเก็บไว้ กลับมาที่หน้า Google ให้เลือกปฏิทิน จะปรากฏหน้าต่างภายใน Google Drive ของตนเอง เลือกใหม่ จากนั้นเลื่อนลงมา เลือกหัวข้อเพิ่มเติม เลือกหัวข้อสคริปต์ของแอปสคริปต์หน้าต่างโค้ดจะปรากฏขึ้นให้ทำการเปลี่ยนชื่อตามที่ต้องการ เขียนโค้ดเพื่อให้ระบบสามารถทำงานได้ ซึ่งโค้ดสามารถคัดลอกได้จาก Google เมื่อตั้งค่าโค้ดเสร็จแล้วให้กดเลือกมาที่ Trigger ค่ะ เมื่อเข้ามาหน้า Trigger แล้วให้ทำการตั้งค่าตามวันและเวลาที่อยากให้แอปพลิเคชัน Line แจ้งเตือนได้เลยค่ะ อย่าลืมกดบันทึกนะคะ ขั้นตอนการใช้นวัตกรรมนะคะ ให้กดเข้าไปที่ Google ค่ะ เลือกไปที่อีเมลพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ลานค่ะ จากนั้นกดแอป Google ทางด้านขวามือได้เลยค่ะ เข้าสู่หน้าปฏิทิน หน้าต่างปฏิทินก็จะปรากฏขึ้นมาประมาณนี้เลยค่ะ ให้เรากดเลือกไปที่วันที่เราต้องการนะคะ อย่างในคลิปวิดีโอเนี้ยค่ะ จะเลือกวันที่ 11 ค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมค่ะ ให้เรากรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ค่ะ หรือว่ามอบหมายใครสามารถคลิกในช่องนี้ได้เลย จากนั้นให้เลือกเพิ่มเวลาค่ะ กำหนดเวลาที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเลือกเวลาเสร็จสิ้นแล้วนะคะ จะมีปุ่มต่างๆให้กดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มตลอดทั้งวัน หากเราต้องการทำกิจกรรมนั้นตลอดทั้งวันค่ะ หรือกดไปที่แถบเครื่องมือไม่เกิดซ้ำนะคะ ก็จะมีเครื่องมือเพิ่มเติมมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม่เกิดซ้ำ เกิดซ้ำรายวัน เกิดซ้ำรายสัปดาห์ เฉพาะวัน หรือเกิดซ้ำเป็นรายเดือนเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่ม Google Meet เพื่อที่จะให้เราติดตามการประชุมได้อีกด้วยค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นทุกอย่างให้เรากดบันทึกนะคะ แค่นี้ก็รอรับแจ้งเตือนตอนเช้าได้เลยค่ะ ซึ่งปฏิทินจะถูกตั้งค่าให้แจ้งเตือนเข้าไปยังแอปพลิเคชัน LINE กลุ่มของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี ในช่วงเวลา 6 โมงเช้าถึง 7 โมงเช้าค่ะ เพราะจะเป็นเวลาก่อนทำการ เพียงง่ายๆแค่นี้ก็เหมือนกับเรามีเลขาคอยเตือนทุกเช้าเลยค่ะ บอกลาการเขียนที่ยุ่งยากได้เลยค่ะ